ไหนอ่ะ
อ่าวันนี้น้องปันจะมาวิ่งใช่ไหมคะ
ใช่ โอ้โน่นโน่นเล่นกันใหญ่แล้ว
โอ้ เล่นกันใหญ่แล้วไป เฮ้ยน้องปันวันนี้วิ่งกี่รอบเนี่ย <laughs> ไปไปไป ไม่จับมือไม่จับ
จะจับมา
<laughs> ไปแล้วน้องปันไปนู่นเลย โอ้น้องปันวิ่งเร็วมากเลย <laughs> โอ้น้องปันจะแซงแม่แล้ว <coughs> โอ้น้องปันวิ่งแซงแม่ไปนู่นแล้วโอ้น้องปันวิ่งเร็วมากเลยดูสิ โอ้ยวิ่งแซงอีกแล้วแซงพี่ก๊อตแซงพี่นายไปแล้ว โอ้น้องปันแซงใครอีกเนี่ย ฮึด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 แซงทั้งสี่แล้วอ้าวน้องปันหมดแรง